ไม้หอมครับท่าน เสียงปรบมือและรอยยิ้มให้การต้อนรับพระเอกของท่านนักร้องของคุณ นับตั้งแต่ฉากนี้จนถึงฉากสุดท้ายครับ สับเปลี่ยนกับพระเอกพรหมินทร์ไม้หอมนะครับ
นพรัตน์มอบความรัก ขอถ่ายทัก แฟนทุกท่าน เริงรื่น และชื่นบาน มาพบกัน ขอกราบกลม ไหว้ผู้ดู อยู่ไกลไกล แฟนหญิงชายมานั่งชม เริงรื่นชื่นอารมณ์กราบผู้ชม แฟนหญิง ชาย
พบแล้วครับ นพรัตน์ไม้หอม สับเปลี่ยนกับ พรหมินทร์ไม้หอมครับผม หลานชาย
ไม่ค่อยได้มาร้องรำท่านคงจำพวกผมได้ ไม้หอมหอมไม่หาย มีของใหม่ ผมจัดมา ไหว้ผู้ชม นั่งเป็นแถว พบกันแล้ว ถึงเวลา ชมไม้หอมไม่สร้างปัญหา ขอบูชา กราบทวน เชิญ
ทราบข่าวว่าเป็นชาวนครสวรรค์มาดูด้วย
ครับ
มีชาวนครสวรรค์มาชมด้วยวันนี้
คนจังหวัดนครสวรรค์
มาทำบุญแล้วก็มาดูลิเกด้วย
ฝากไว้ด้วย
ครับผม
ให้นพรัตน์ไปทำการแสดงแถวนครสวรรค์บ้าง
ไหว้ผู้ดู ที่รู้เห็น ผมจะเล่น ให้คุ้มเงิน แฟนแฟนแสนเพลิดเพลิน อย่าเพิ่งเดินลุกกลับบ้าน นั่งชม นพรัตน์คืนนี้จัด ให้กับท่าน ขอเพียงเสียงรางวัล คือเสียงท่านช่วยปรบ มือ
ปรบมือเป็นกำลังใจให้กับนพรัตน์ไม้หอมนะครับ ขอกราบขอบคุณครับ ยงสวรรค์ให้กับศิลปิน
ใครตบมือจะได้ถูกถามตัวตรง
433กินหมดไปแล้ว
ทีนี้ถูกยากแล้วหวย
นางเฉลยอยู่ที่ไหน
โน่นพักใต้ลมไม้นั่น
ลีลามากครับ
ยามนี้พระอาทิตย์กำลังจะรับขอบฟ้า
ไม่ยอม
หากแม้นมิเร่งเดินทาง เห็นทีว่าจะกลับเมืองได้ยาก
บอกให้เดินบอกเมื่อยเมื่อย
ไปตามนางมา
ได้ครับผม
ไปตาม ไปตามเดี๋ยวเราชวนเอา
ขอเชิญ แม่ลาเครื่องราชบรรณาการทั้งหลาย ลีลาเหลือเกิน อีชุดแดงมึงนั่งทับด้ำดำไม่รู้สึกมั้งเหรอฮะ
ไหน นั่งทับของตัวเองเปล่า
อ๋อไม่ใช่ดำดำเลยว่ะพกอะไรมาด้วย
ด้วยเหตุผลใด
ลมเสีย
บ้ามึงเห็น
เจ้าทั้งสามคน จึงไม่เดินทางต่อ
จะเดินได้ยังไง หนทางที่เราทั้งสามคนเดินมา มันก็หลายสิบกิโล ข้าวสักคำน้ำสักหยดก็ยังไม่ได้กิน
แต่นี่คือคำสั่ง เจ้าอย่าลืมนะว่า อดีตเจ้าคือราชธิดา
ท่านแม่ทัพครับ มีคนอยากจะคุยด้วยครับผม
ว้าว
เชิญนะครับเชิญนะครับ
องค์หญิงของเราไม่เคยลำบากเลยอ่ะ
ใช่นะสิ เมื่อกี้เนี่ย ทหารยังเด็กอยู่เลย
ใช่
เดินผ่านฉากเดียวเหมือน10 ปี
อุ้ย
ครับ
มันเวลามันไปไกลแล้วเกิน
ออกมา ตกใจเลย
สต็อปนะ มึงนี่เล่าหรือนะ ถ้ารำคาญ ไม่เอามาให้กูมั่งเลย
ครับ
นี่คุณแม่นี่เดินทางมาจากดอนเมือง
อ๋อ
บ้านอยู่ลาดพร้าวแล้วก็แถวดอนเมือง ไปทำบุญที่พิจิตร ซื้อดอกไม้ไปถวายพระแล้วก็วัดนั้นได้เงินตั้งแต่12 ล้านเลยแม่
12 ล้านโอ้ย
ได้เงินตั้ง12 ล้านตั้งกี่คืนไม่รู้แล้วทำไมไม่หานพรัตน์ไปเล่นบ้างแถวนั้น
8 วัน8 คืน
คุณแม่มีลูกทุกจังหวัดเลยอ่ะ
นู่น วัดพญาทศ8 วัน 8 คืน
อ๋อเหรอ
อ๋อ
ไม่พูดถึงพิจิตรเนี่ยทำไมไม่หาลิเกนพรัตน์
ฝังลูกนิมิต
น้องแมว
อาใครละ
น้องแมวเห็นไหม
แมว
ไม่บ่นตัวเองอุ๊ย
12
มันนัดไม่เป็นไรติดได้อีกหลายดอก
จริงๆแล้วเนี่ย
ไปเลย
วัดเก็บได้12 ล้านแล้วลิเกแค่แสนสองแสน
อานพรัตน์
หาไปเถอะ
จริงค่ะ
ฮะผม40,000ผมก็ไปแล้วครับ
กราบขอบพระคุณคุณแม่นะคะ
เราก็นึกไป40,000บอกไป
แม่ต่อยไปติดต่อหลวงพ่อแล้วนะ40,000นะนพรัตน์บอกอะลดราคาให้แต่นพรัตน์คนเดียวนะ เล่นเลยทั้งคืน
สุนันทินี ยามนี้เจ้าคือเครื่องราชบรรณาการ ข้าบินเยิมเป็นนายทัพ สั่งสิ่งใดเจ้าต้องทำเดิน
ไม่เดิน
ข้าสั่งให้เดิน
เราไม่เดิน
มาพยศคนยังปราบได้ กับแค่ผู้หญิงตัวเล็กๆหนึ่งคนกับอีกสองตัว
มองเห็นคนเป็นหมาหรือไง บ้าที่สุดเลยอ่ะ
จะเดินหรือไม่เดิน
เราไม่เดิน
จะเดินหรือไม่เดิน
ไม่เดิน
จะเดินหรือไม่เดิน
ไม่
ไม่เดินจึ๊บ
หยุดนะ
หัวหน้าเราเล่นจึกแล้ว
เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ย
แสดงว่าช่วงนี้แข็งแรงอะมีจึก
สงสัยจะติดต๋องติดชอย
ทำไม
แทงอย่างเดียว
ไม่ใช่สนุกเกอร์ ลูกพี่ก็ต้องมีลูกน้องคอยช่วย
ใช่
เธอเหมือนกัน
ทำไม
ให้ลุกแล้วเดินไป
กูไม่ลุก
ฉันบอกให้เธอลุกไง
กูไม่ลุก
จะลุกไม่ลุก
ไม่ลุก
จะลุกไม่ลุก
ไม่ลุก
ไม่ลุกกูลุกนะ
อะไรลุก
ลุกเข้าไปจึกมากเลย
ตั้งแต่กินกระชายดำเนี่ยนะมึงนะ
กูบ้าง นี่
ช่วงนี้เป็น
อะไร
โอ้
ฮะ
ถ้ากูบอกให้มันลุกนะกูตายเนี่ย
เฮ้ย ผู้หญิง
มึงจะลุกหรือไม่ลุก
กูไม่ลุก
มึงอย่าลุกนะ
ทำไม
กูสู้มันไม่ไหว
ผู้หญิง
จะลุกหรือไม่ลุก
กูไม่ลุก
ทำไมไม่ลุก
กูไม่ลุกอะทำไมอะ
ถึงว่ามันไม่ลุกว่ะ
เคยดูข่าวเปล่า
ดูข่าวอะไร
ไอ้ไส้กรอกอีสานหน้าแมวอะ มาจากมันนี่แหละ
หยุดพูดได้แล้ว เราหิวน้ำไปหาน้ำให้กินหน่อย
นี่ตัวนี้เนี่ยเฮ้ยแต่มันเหมือนจริงๆว่ะ
กองทัพเดินด้วยท้องอะรู้จักไหม
สรุปจะกินน้ำหรือจะกินข้าว
ใช่
ก็กินทั้งข้าวทั้งน้ำนั่นแหละ
จะกินข้าวใช่ไหม ไปเอาข้าวมา
ครับผม
เนี่ยเขาจะกินทั้งข้าวทั้งน้ำมึงจะกินข้าวแล้วกินน้ำข้าว
เรื่อง
มึงเห็นหมาเป็นคนหรือไงมึงกินกับข้าวอะ
ใครได้ใส่เสื้อกล้ามาตักข้าวต้มเนี่ย
แป๊บเดียวลิเกมัวเล่นใครมาใส่เสื้อกล้าม
ลิเกพวกนี้เผลอไม่ได้
ไม่ได้กินแล้วเพคะ
เรื่องมากกินนู่นกินนี่
มือตรงไหนมันเจ็บปวดตรงไหน
ช้อนไหนวะ
สองข้างเลยเนี่ย
แม่น้ำก็ช้อนไม่มี
ช้อนไม่มีใช้มือเปิบ นั่นแหละ
กินอิ่มแล้วเดินทางเลยนะไม่มีเวลาที่มาคุย
มากจริงๆ นี่คืออาหาร
นางเอกให้เป็นถ้วย สองคนนี่ตักมาถ้วยแล้วจุดธูป
ให้พ่อมึงเลย
นี่คืออาหาร
นี่คือทางกลับ
เหม็นอะไรเนี่ย
เป็นเสบียงของทหาร แผ่นดินของข้า3 เดือนแล้วตั้งแต่ยกทัพมา กินระวังหนอนหน่อย
ใครจะไปกินได้ มันเน่าเสียแล้ว
แต่นี่คือคำสั่งกิน
ฉันไม่กิน
เธอต้องกิน
ไม่
จะกินหรือไม่กินจะกินหรือไม่กิน
ไม่กิน
ไม่กินเธอกิน กิน
ใครกิน ใครกินได้จะบ้าแล้ว
กินแทนนายเจ้า
กินแน่ใจนะว่า3 วันควันโขขนาดเนี้ย
เอามาอุ่นไหม
ไอ้นี่มันกินได้ไหม กิน
เข้าไปสิตกใจหมดเลย
หายลิ้นพองมันร้อน
มันร้อน
นี่
นี่แหละ
ข้าวต้มอย่าให้มันกินในเนี่ยมันกินไม่ได้มันจะกินแต่ไส้อั่ว
นี่ ชาวบ้านหรือว่าชาวไร่ชาวนาว่าจะทำข้าวมาได้แต่ละเม็ดเนี่ย
ทำไม
มันแสนยากเห็นขนาดไหน
แล้วกูจะกินก็ไม่ได้ยังไงข้าวต้มบูดอย่างเงี้ย
กินทิ้งกินขว้างขายมาได้ไงเนี่ย
มึงก็กินสิ
เหมือนโจ๊กมากเลยเนี่ย
อ้าวก็มันเคี้ยว
ไม่กล้า
มึงเค็มแม้กระทั่งปากกันเนี่ย
อาหารเน่าเสียเราไม่กิน ฉันหิวน้ำ
รออยู่นี่นะอย่าคิดหนีเป็นเด็ดขาด
เซเว่นนี้แบบหาน้ำ
ทหารตามเข้ามา
ไป
เดี๋ยวจะไปตักน้ำมาให้
เอา
คิดหนีนะ
ไหนไม่กลัว